เขาเห่าขอความช่วยเหลือพี่
อืม
นะเขาเห่าให้เรารู้นะ ถ้าเอาไว้อยู่ตรงนี้อีกหน่อยเดี๋ยวเสี่ยงเป็นลำไส้พี่เพราะว่าแม่เขาไปกินข้าวมาแล้วก็อ้วกให้นะครับ ไม่รู้ว่ากินเศษขยะเศษเชื้อโรคพี่
พี่รัฐบอกว่ายืนยัน
เฮ้ยเดี๋ยวเงียบเงียบดิ
เดินเราจะเดินขึ้นฝั่งนี้ไหมล่ะตรงนู้นไหม
เออ
ตรงไหนเนาะเมื่อกี้หนูได้ยินตรงนี้แหละ ได้ยินอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันเริ่มป่ารกอ่ะ เออเห็นแล้ว
เอ้าทำไมวิ่งมาหาคนแบบนี้
อ้าว มานะ อ้าว เรารู้จักกันเหรอ ฮะเรารู้จักกันแล้วลูกโอ้หิวด้วย
โอ้ยพี่ มา
อุ้ยอุ้ยลื่น โอ้ยตาย
โอ้เขาเห่าขอความช่วยเหลือพี่
อืม
นะเขาเห่าให้เรารู้นะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนมาลุกขึ้นมาดิ
เชื่องเฉยเลยน้องหลงทางค่ะ
นู่นเสียงอีกเต็มเลยนน
มีอีก เอาแค่นี้ก่อนโอ้หิวมากเลยลูก น้องโดนเอามาปล่อยไหมคะ น้องได้กินอาหารน่ะ
ไม่รู้ว่าใช่ชุด6ตัวที่โดนเอามาปล่อยหรือเปล่านะ
อืมใช่หนูคิดว่า
เป็นไปได้พี่เป็นไปได้
เพราะว่ามัน ตัวแทบจะเท่ากับ
ตัวเท่ากับตัวนั้นเลย
อืม
มา
ไป
อันนี้ก็ให้ไอ้พวกหมาที่ตามเรานี่เลยพี่
ระวังลื่นนะเมื่อกี้ชันมากเลย
นู่น เห็นไหม
ซูมได้หน่อยเดียวอ่ะ
เห็นไหมหน่อย
เห็น
โอเคโอ้วิ่งตามมาเลยพี่
แสดงว่านี่แน่เลย
โอ้โห
แม่เขาพามาหลบที่นี่เนาะ
มาเร็ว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 โอ้ยพี่ผมเทกับใบไม้นะครับ ต้องให้เขากินก่อนมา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 
อู้วิ่งมาอีกเนี่ย ใช่ไหม
มาเร็วมาเร็ว
มาลูกมามามาเร็วมา
มาเร็ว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  2 4 5 6ตัวใช่คอกนี้แหละมาเร็ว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  พี่ๆดูนะพี่ๆสังเกตนะ ไอเนี้ยที่ป้าเขียนจดหมาย แล้วก็มีคนเอาหมาปล่อย6ตัวรวมแม่เป็น7พี่ๆอยู่หลังบ้านหมาแล้วทีเนี้ย
อืม
สันนิษฐานว่าแม่เขาเนี่ยจะเป็น มันจะเก่งที่อื่นเนาะแล้วก็มันอยู่รวมกับไอ้นี่ไม่ได้นะครับก็เลยพาลูกออกมาตรงนี้
อ่า
นะครับ นี่แหละแล้วก็ถ้าลูกหมาวิ่งมาหาเราแบบเนี้ยไม่ใช่หมาที่คลอดในป่าพี่ๆเป็นหมาในเขตชุมชนนะครับเนี่ยวิ่งหาเราวิ่งหาคนเลยนะครับ
อืม ไอ้ตัวเห่าคือไอ้นี่แท้
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยยืนกระดิกหางเนี่ยแบบเนี้ย
น่ารักแท้ มาลูกมามากินข้าวเร็ว
ไอ้พวกเนี้ยวิ่งใส่คนเลยนะไอ้ตัวดำเมื่อกี้
อืม
วิ่งปี่มาหาเลยนะครับ
ตัวแรกที่มาขอข้าวกินนะเนาะ เอาไปรวมกันในบ้านหมาค่ะ หรือเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่แล้วพรุ่งนี้เราเริ่มทำคอกให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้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 ดีกว่า ผมได้ยินวันก่อนก็ได้ยิน
พาหนีมาไกลเลย ครบ6ตัวไหมคะ
ครบ6ตัวครับเพราะว่าข้างบนมีตัวหนึ่ง
น้องสี่ตาน่ารัก ตัวไหนร้อง?